โอเคนะครับ สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว ผมเพิ่งมาอัดวันแรกก็ ยังจะเบอร์หน่อยไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ไม่ค่อยมีสาระขอโทษด้วยนะครับ ก็เสียงรบกวนก็ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว สัตว์เลี้ยงผมตัน ถ้าใครอยากได้สัตว์เลี้ยงก็มา ดับเดี๋ยวผมทิ้งชื่อไว้ นี่นะ ชื่ออันนี้นะครับ อ่านให้ดูเลยนะครับ ชื่อแบบนี้ ให้ทุกคนแคปไว้ให้ดูเลย แคปเองเลยนะครับ แคปไปเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ ก็ตัวแบบนี้ มันก็อาจจะไม่ค่อยเทพเท่าไหร่แต่ เดี๋ยวผมจะแจกแน่นอนนะครับ 100% ตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ตัวไหนที่ผมจะแจก จริงๆตัวนี้ผมก็แจกได้นะครับ เดี๋ยวผมไปปั๊มมาเดี๋ยวแจกให้ โอเคนะครับ ใครอยากได้เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ 5 ท่านแรก เท่านั้น เฮ้ย3 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ มีคนนั้นแรกนะ ผมจะแลกกับมันก่อน เดี๋ยวดูสัตว์ นี่ของผมคือไม่ใช่โน้ตหนึ่งแห่งการให้นะ โน้ตหนึ่งแข่งการ โน้ตหนึ่งแข่งการแรก โอเคได้ ผมก็ โอเคของ เมื่อกี้น่าจะไม่ให้หรอกเลย มีหรือเปล่า ไม่เอาไม่ให้นะ คือผมมันโคตรใจดีอะมันจะไม่ให้มันก็ไม่ได้อะ เอาเป็นว่า ไม่ให้เก็บไว้ให้คนดูดีกว่า ที่ดูช่องเราใครอยากได้มาแอดเพื่อนผมมาเดี๋ยว ผมจะจัดให้เลยนะครับ ผมพูดจาแต่ว่าผมทำอย่าง ไม่ จะเก็บไว้ให้คนดู ทุกคนที่น่ารัก 3ท่านแรกจะได้2ตัว นะครับ คนที่4กับคนที่5จะได้แค่ตัวเดียว นะคะ ใครฝากติดตามด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ติดตามไปเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยก็ใคร แบบ โอเคเดี๋ยวผมแลก3ตัวนี้ ให้มันก่อนโอเคให้3ตัวเดี๋ยวผมไปสุ่มมาให้ คนดูฟาร์มคนแรกกัน สุ่มตัวเดี๋ยวผมไปเอาตัวเทพๆให้คนดูฟาร์มคนแรก ก็เดี๋ยว รอตอนเข้าแมปไปเลยแล้วกันนะครับ ก็มาเข้าแมปเสร็จแล้วนะนี่ผมต้องเข้าแท่นนี้ก่อนเลยนะครับ ผมจะแจกตัวนี้ QA ไม่มีปัญหาครับเพื่อคนดู โอเคนะครับ นี่นะครับ3คนแรกจะได้3ตัวนี้ กับไอตัวนี้ กับตัวนี้ คนละตัว3คนแรกคนแรกจะได้อันนี้ แล้วก็อันนี้คนที่2จะได้อันนี้แล้วก็อันนี้ คนที่3จะได้อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวคนที่4คนที่5ผมจะแจก ไอ ตัวนี้กับ อันนี้ ตัวนี้โอเคนะครับ ผมจะแจกตัวนี้คนที่4กับคนที่5ผมจะแจก คนที่4แจกตัวนี้คนที่5แจกตัวนี้โอเคนะ เรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยว ดีแบบที่สุ่มแบบได้สุ่มสัตว์เลี้ยงเทพๆคุณก็เอามา ใส่ตรงนี้แล้วคุณก็ก๊อปเพราะว่ามันใช้บิลเลียนนะ มันใช้นั่นอะ ไม่รู้ว่าไอ้ข้าวๆดำๆมันจำชื่อไม่ได้ โอเคนะมันอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ขึ้นไปเพื่อคุณจะอัปเกรด เดี๋ยววันนี้ มันมีแค่คลิปสั้นๆนะครับวันแรกเดี๋ยว วันต่อไปค่อยเจอกันสวัสดีครับ ไปแล้วบ๊ายบายคนดู